อืม
กูกดเอ
เอาบุนโดกูเล่นไม่ไหว
เอฟเค เลยเหี้ย ออฟสู้ๆนะ
โนบุนโดกูเล่นไม่ไหวเว้ย เอาไอ
เออ งั้นก็สตีล
เอาไอเชนนี่มาแทนแล้วกัน เอาง่ายๆนะถ้าเองอยากจะได้แบบพลังแบบ overpower ก็ แรงล็อก ก็เดี๋ยวนะ โอเคแต่ทำไม skin มันแปลกๆวะ skin กำลัง กำลังหลับ
จนควรจับตาดูเจ้า
ตอนนี้จะใช้กลยุทธ์ไหนดีเพื่อน
หมูมา
กู เอ เอฟ เค ด้วยว่ะไอ้ปอมเจอกันอีกสองตา
โอเค
เล่นเมอร์กี้หรือเล่นอะไร นะนัด หมามาลูกสาวป๊าป๊า นั่นไม่ใช่ลูกของเธอกับ เธอหรอกนะ งานหยาบจนน่าตกใจ นี่คือหนังห่วยระดับหมอลำ
ตั้งแต่ร้านในดารารันถูกพังยับข้าก็รับงานฟรีแลนซ์มาตลอด
เป็นกูกูจะคุมงานเลยนะ
เก็บไม่หน่อย
เสมอ หรือเปล่าอ้อไม่ พลังผีเสื้อระเบิด
เจ้าพิสูจน์ตัวเองแล้ว
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
อ่อนกำลังขึ้นแล้ว
วินเทอร์ วินเทอร์ควีนกำลังพูดแต่เจ้านัด
ละเอียด
วินเทอร์ควีนกำลังพูดกับเจ้านัดอยู่
มีดขอได้ไหมตัวนั้นเนี่ย เออเดี๋ยวมึงทำอะไรไม่ได้มีหรอก
มันเอ เอฟเค ไอ้เหี้ย
แซด
มันเล่นมันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรออีกสองตาเจอกัน
ผมลืม
ไอ้ขอบนี่ เพื่อนก็ก็บอก
เสียดาย
ก็ออกเขาก็บอกไปแล้วดิว่า
ต้องไม่ต้องแล้ว ทำมาอัตโนมือก็ได้
เขาก็บอกไปแล้วดิว่าเจอกันอีกทีสามตา นัดกูหายไปอีกแล้ว
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ความพยายามของเจ้า
ไม่เป็นไรเราชนะอยู่
มันเล่นอะไรอยู่วะ
ชนะอยู่ดิ ตีถูกตัวมั้ง ตีถูกหรือผิดไม่สำคัญชนะอยู่ดิ
ตั้งแต่เลย
เจ้าสู้ได้ดีมรณชน
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
ไอ้เหี้ยกูกูเล่นหมูก็ได้วะมึงดูสนามกูดิ
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
อืม โอเค
นัดอยู่ไหม
ไม่ต้องละกูรู้แล้วกูเล่นอะไร
อืม
นากาใช่ไหม
ได้เวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว
ใครมันจะเล่นนากาก็ดูกันไอ้เหี้ย
ศักยภาพของมัน
ซาฮูรา
For the people the broken you're the last for the second Will the sound surrender Of your rise unto the call Better broken Never lost was the second All the sound surrender I will rise the other war กูว่าแม่งลองมั่วใช่ไหม
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
It's okay
เจ้าพิสูจน์ตัวเองแล้ว
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ทำไมตัวกูไม่ตายเนี่ย
กดดันต่อไปนะ
ออฟมันเกิดอะไรขึ้น
อืม มึงเคลียร์บอร์ดมันหมด
ใครมัน ใครมันเปิดอันตีอะไรวะเนี่ย
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกันเอาทองไปนะ
เงเอิงเงเอิงเงเง
มันจะเติบใหญ่
ส่งหัวมือไปถูกฆ่า
วินเทอร์ควีนกำลังพูดอะไรบางอย่างให้กับเจ้านัทนัทกำลังงงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ชื่อนางชื่อนี้จริง
วินเทอร์ควีนบอกฉันเหงามากเลยนะ <chuckles> แต่ถ้าเป็นอันนี้กูว่านัดไม่เหงาไอ้เหี้ย
ส่งเจ๊มันเอาอยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่ได้เจ๊ยังมึงเอาต้นไม้
คือเจ๊อะถูกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนาวนะเหี้ยเดี๋ยวแข็งแท้เลยนะ ที่เขาบอกอยู่ winter อาจจะลบสักยี่สิบองศา
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ดวงดาว สว่างไสว
What the hell is that?
อืม
Oh Jesus Christ.
เจ็บ มึงจะเล่นอันเดียวหรือมึงเล่นหมูไอ้สัตว์
เล่นเกย์
ไม่อะไรก็เกย์เฮีย เกย์อีชาเอ้ยสัส
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้
ดาว
ถ้าอย่างกูเป็นได้เหรอไอ้เหี้ย
เลือก
ก็เป็นได้ดิขนาดในแบทเทิลเรียมมันยังเป็นได้นะ
<chuckles>
คิดอะไรวะ
ไม่งไม่เสียว
ไอ้เหี้ยไปเอาแบตเตอรี่มาเกี่ยวเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
กระถูงแกนะ
ไม่ต้องพูดความกูจะตัดของมึงทิ้งเลยแล้วมึงไปเป็นเกอิชามา
ไม่เหี้ย
มิสเตอร์พิกกี้
ไม่เจ็บไม่เจ็บคอปเชื่อกู เป็นเกอิชาไม่เจ็บ <chuckles> นิดเดียวเดี๋ยวก็ตาย
ระดับหมอลำไหม เอออย่าทำตัวเหมือนในทีมฟอร์เทสนะไอ้หนุ่ม
มันจะแรงแย่งไอ้นัดเล่นนากาไปเรื่อย
ใช่นัดเล่นอากาศ รู้ได้ไง
ๆนั่นแหละ
อ๋อลืมไปมันบอกด้วยว่ะ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ความพยายามทั้งหมด
เสียงโคตรเบาไอ้ตุ้มตุ้มตุ้มตามหูกูเนี่ย
หืม หูฟังไมค์แล้วก็สายชาร์จ
มันฟาร์มยับเลยเหี้ย
เวลาก่อน
หืม
ยังไม่ถึงเวลาเลย
ฟัง
ดำ
สีด
การต่อสู้ยังคงไม่จบสิ้น
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ำอืม เอาไอ้เช่นนี้แทนดีกว่า
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
ทีนี้ กูฟังไมค์แล้วเลยนะ
จากไว้
สายชาร์จ ไอ้ไอ้แบบที่สูงก็ใช้ที่มันเป็นเป็นตรง
เอเค
ยู เอส บี ยู เอส บี ได้อะ
ออฟมึงเรียนเพจไหม
กูเล่นเมอร์กี้
มึงเห็นนี่ไหมมึงเห็นนี่ไหม
โอ้ยเหี้ย
ไม่เอากู refresh นะสาม
ไม่เอา
สอง ไม่เอา มัน <chuckles> ทำให้กูหงุดหงิดฉะนั้นกูจะซื้อกูจะซื้อเจ็บสามเอาทองหนึ่ง
ไรไอเมด
ยังแม่งมีลิเวนแดร์มีโนเบลกมันไม่เอาอะไอ้นัท
เลเวนแดร์ของดีเขาไม่เอา เขากำลังคิดอะไรอยู่
เมอร์กี้
มันจะทำเหี้ยอะไร
อยากเล่น
ไอ้ชิเก๋
ให้พี่โอ๊ตหลอนเมอร์กี้เล่นนะ
อะไรวะกูก็เล่นมือกี้กูจะหลอนทำไม เมื่อไอโอ๊ตเล่นมือกี้อัตราการหลอนมันก็ไม่เกิดขึ้น เพื่ออะไร มึงจะให้กูหลอนเพื่ออะไร ในเมื่อตัวกูก็เล่นเมอร์กี้ กูจะหลอนทำไม
ไม่เล่นหมูอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมเป็นเมอร์กี้ก็กำลังสำรองไอ้ชิ หมูกูหายไปไหนหมดกูยังสงสัยอยู่เนี่ย
เออแม่
เนี่ยเจ๋งๆมาที่นี่ทั้งนั้น ร้านข้ามีซอสมัสตาร์ดจิ้มเพรทเซลเผ็ดจี๊ด
ไม่ใช่ว่ากูจะหลอนเมอร์กี้กับทุกๆอย่างนะไอ้ตัวมึง มาแล้วไฟนะครับ
เหี้ยฮีโร่ passive ฮีโร่ที่มี passive สโก passive skill ที่โกงที่สุดในเกมเพต้าจะเคลื่อนที่เร็วกว่าฮีโร่คนอื่น
อย่าถาม
เฮ้ยไอ้นั่นรู้ดีเลย
ฮะ
เพต้า passive skill ที่โกงที่สุดของฮีโร่เพต้าจะเคลื่อนที่เร็วกว่าฮีโร่คนอื่น
ใช่ใช่แบทแมนยังเร็วอีก
แต่แบ็กแมนโดนเอาออกไปแล้วนะ
เอ๊ะมันก็ยังสตาร์ทอยู่เดิมนี่
ไม่ ไม่พี่มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเฉย
ก็มันอยู่ตัวเดิมนั่นแหละ
พี่ภาษีมันเดิมๆเลย
ใหม่ๆมาให้เลือก
ๆเอาไหมมิด
เอามา
ขายมันอยู่แล้ว
มึงเอาไหมกูสองตัวเลยเฮียเอามาทีละตัวเอาตัวนี้มาก่อน
เจ้านี่เลอค่าเสียจริง
เออ ดีดีดีกูดกูดอนาคินกูดอนาคิน
มีขอเสียกหน่อยอ๋อเป็นของดีนี่
วันนี้มึงรอตัวแล้วรอตัวแล้วมึงตายแน่
ขอยืมเลย
ไอ้เหี้ยกว่าจะได้บัฟ
ตอนนี้วันนี้มึงรอตัวไว้นะครับวันหน้ามึงโดนกูต่อแน่
ห่วย
เร็ว ตัวของเราไม่ดีหรือว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้นัทมึงดูนี่มึงดูนี่มึงดูใน Messenger มึงดูมึงดูดูโอลิงโก้ไอ้เหี้ยใช่ป่าวะน่าจะใช่นะ
ไหนดูหน่อยดิ ภรรยาของฉันเป็นนักเรียน What
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ตำรวจ
บรู บรู
What the
เชี่ยกูเจอเชี่ยอะไรวะเนี่ย
fuck?
ตำรวจ ตำรวจ ว่าอะไร กูจะสู้ไหวไหมเนี่ย
กูเก่งให้หมด
ไหวเฉย ก็ไม่ไหวนี่กูยังงงนะ เจอโรนิโม ตู
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
อืมกบสักตัว
อ่า
มิดมึงจะเอาตัวไหน เสืออาคมหรือโลดศักดิ์สิทธิ์
ตัวศักดิ์สิทธิ์
โยนได้เลยนะ
โอเค เอาไป
กูอยากจะเล่นหมู
หมูใช่ไหม
ขอไม้เท้าได้ไหมมิด
เออ
มีช้อยก็คือไอ้สี่กับศูนย์
ไปเขา หายไปได้ไอ้เหี้ยแป๊บนึง กูต้องเอาไว้นี่
อ๋อนี่มา
กูขอไม้เท้า
ผมปะการังแล้วผมได้พี่
ต่อไป
เจ้านี่เลอค่าเสียจริง
ใช้ได้แม่งเลย มึงเพิ่งมานะ
ข้าพบเพชรในตมเสมอ
ไอ้ซื้อ brother
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
อ่า yes
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
yes
ไม้เท้าที่กูขอละ
เจ้า
ไม่เอาไปสิ
เลอค่าเสียจริง
ไหนว่าไปทางกู
ไอ้ไม้เท้าก็ไล่สองนี่ต้องมีเนียมประเภทเดียวกันนะ
ทีหลังแป๊บนึง กูแม่งมือเต็มมากเล่นไม่ทัน ไลฟ์ไลฟ์ไป ไม่เป็นไรได้
สมัยนี้หาผลึกยากซะจริง
แมวแมว แมว
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
แมวแมว แมวแมว แมว
แม่งขายเมอร์กี้ไปแล้วถึงว่าละหาเมอร์กี้ไม่เจอ
แต่นัดก็ไม่น่าไอ้นัดกับกูไม่น่าแย่งของกันนะเพราะเล่นคนละสายเลย
อืม
ไอ้ออฟยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ย
อืม ตัวสลัดสายบิดที่โดมาก็ยังไม่ได้ออกฤทธิ์
พวกมันน่าได้ใช้
อืมเดี๋ยวขายแล้ว
หนักเลยนะ
ยังไหว
แพ้มาเหรอ รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
นี่มา โอ้ Jesus
อืม มีกูเล่นเอากรรมกรรมดีมิด
เอาดิ เดี๋ยวมึงจะให้กูเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะให้กูเล่นเอาให้กูเล่นมา
เอาอันไหน
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
ส่งมา กูเล่นให้ไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ยมีแต่ของล่อตาล่อใจให้มึงเล่นอันเดสแหละ
มึงต้องเอาไปทั้งสองตัวเลยดิอย่างงี้
ใช่สองตัว
เอาไป
เออกูจะนาคินกูกูจะนาคิน
ไอ้นี่มึงเอาคืนไปด้วย
อันนี้ก็ไม่น่าไม่น่าจะได้ใช้เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ย โมบิดอนไม่มิด
มิดอนเอาไม่ต้องเอาไม่เอามาไม่ต้องไม่ต้องเอาไปเอาไปเล่นเลย เอ้ยเอาไปทำพี่อะไรเอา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 ไปไหนก็ไปเรื่องของมึง
มึงไม่เอาโมบิดอนกูเอาเฮียนี่ให้อะ
ไอ้เหี้ย อย่างน้อยยังดีที่เป็น มือกูเต็มจะตายอยู่แล้วไอ้ออฟ
กูป้อนกล้วยแล้ว
ตอนนี้ สิ่งที่กูต้องการตอนนี้คือตัว buff ไอ้ buff เวทไอ้เหี้ย ไม่ใช่อะไรเลย
ชนะได้ไหมเป็นตาถัดไป
ไม่หรอกไม่รู้
เราไม่รู้อนาคตเราก็ต้องมาลุ้นดวง มาบ่นไปแม่งก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อันใด
แต่อาจจะ
สี่สิบตี้
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
<laughs> ชิว
โซสลัดมันดูแปลกๆนะ
กูต้องการตัว buff พลังเวทที่ตอนนี้
ๆมันจะไม่เจอตัวนั้นไง
อ๋อเก็ตละ
กูต้องการแค่เลือดไอ้ออฟตอนนี้
มาตีให้ตาย
ว่าเดี๋ยวมาไงเนี่ย นักล่าจอมหัว นักล่าหัวจอมโหดมาไงวะ
ได้อยู่แล้วก็มาก่อน
ไอ้เฮ้ยนี่มาไง
เจ้าสู้ได้ดี มรณะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
โซ่กับวิญญาณ โอ้นี่มา เอ่อ ลงมา มาไอ้หนุ่ม
ที่นี่ทำข้าอยู่ไม่สุขเลย ยุ่งกับ quilboar
มึงเอาตัวนี้ไม่มิด
อืม
เอาไปคิดนี้ด้วยเอาสองตัวเลย แข็งไว้
อยู่จะเคยกินเจ้า
สิบห้าสามสิบ
ถ้าจ้างมินเนี่ยนตัวนั้นเจ้าจะได้ triple
สู้กับผี
เราตัวดีนะนี่เดี๋ยวอัพเทียตาหน้าอัพเทียซะไม่ว่ามัน
อู้เมอร์กี้
ถ้าตาหน้าแพ้ก็คือแพ้
แพ้ชนะไม่สำคัญเว้ย
ไม่รู้คือต้องอัพเทีย
แต่เราก็ไม่รู้ว่าผีมันเล่นอะไรกันเหมือนกัน
นากานากา
อาร์เดียน จี ไอ
สามในสาม
แพ้ทหารราบอันนี้รู้อยู่ดี
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ผมควรจะเป็นคนเจอว่าไม่รู้
อือหือน่ารัก
มีตัวรายการเลย
อย่างน้อยโชคดีว่าบอลไม่ได้ใหญ่ ไม่เป็นแดกูยังอยู่เลย
ไม่
ตัวเมอร์กี้ก็หน่อย
ไทยนัด
เจ้าสู้ได้ มรณะ
ต้องสู้ได้ดีมาแล้วนะชน
ไม้เท้าหายไปของฮามุนด้วยก็ดี
จำทุกอย่างเลยไม่ได้เหี้ย
สองอย่างนี้
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ส่ง
กดดันต่อไปนะ
นี่ไงมิดสองอย่าง
เจ๋ง
มันจะเป็นผู้แข็งแกร่งในกองทัพเจ้า
มีมินเนี่ยนไว้เล่นบ้างก็ไม่เลว
จะเอาวิญญาณโล่ศักดิ์สิทธิ์ไหม
เมอร์กี้ในสายนี้ไม่ได้ใช้
เอาไหม
อ่าเออ ไม่ต้อง
โอเค หาทางไปขายทิ้ง
ตัวคนเดียวไม่มีทางสำเร็จ
อันนี้ไม่มีแล้วโอเค ม้าคืนชีพเอามาทำไม Something left. Beast man.
ถ้ามีตัวเลยอะ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
See the sun.
เดี๋ยวให้มีตัวมากกว่านี้ก่อน
All my life just stood by me. The no one else the side behind me. All this life by me. No one else to me down. Nobody, nobody can track me down. Shit เฟอร์กี้เพก
พี่กูเหรอ
น้ำไม่ตีทางขวา
อืม
Life stood by me. No one else the side behind me. All this life stand by me. Your nerve, your body can't drag me.
เจ้ามี ฝีมือทางนี้นะ
ได้เลยครับผม
The hell is that?
มันส่งมาให้
ข้าเก็บของดีไว้
เงียบเจ็ด
โอ้ยโอ้
โอ้ ดีครับ
เขาเขาอยากเล่นเกมเป็ดกัน โอ้เนี่ยตีผมเล่นทั้งดิ้นเลยพี่ใช่ฝากไปที่พี่ก่อนนะพี่โอ๊ต
ใช้เป็นเมอร์กี้สิ เหี้ย
The hell is that?
อืม
รับฝากไว้ละ
ใช้เมอร์กี้สิที่นี่มันจะใช้หรอกไอ้เหี้ยเอาเมอร์กี้ไปไว้ข้างหลังอะสักตัวนึงอะ
ไม่ได้มีปัญหา อันนี้แม่ง
บัฟนี่ก็นะบัฟนี่ไปเอาไปอยู่ข้างหลังดินี่ไงไม่ใช่เรียงเหี้ยมึงเนี่ย
นี่เหรอ
เออมึงก็ไว้นี่ไปอยู่หลังนี่หลังเมอร์กี้ตัวข้างหลังไอ้เมอร์กอายดิเออมันจะได้ buff ครบทุกตัวเออไอ้เหี้ยมันยากตรงไหนวะไอ้เหี้ย
Can you feel the look in my eye?
เหลือมึงแค่หาแบรนด์ให้เจอก็พอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเป็นอันนี้ต่อ
ชีวิตมึงก็จะ
คืออะไร
อนุกรรมการ
อันดูบัลแลกไอ้เหี้ย
สโมสร
สโมสรของ
เดลิเบีย
สารสนเทศ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
โอเค เขาจะไว้ใจบอกว่าแม่งถ้าเขารู้ว่าแม่งมีรุ่นพี่ที่แม่งมันรู้จักมันเป็นกู
ไม่จะไม่ไว้ใจ ผมอยู่กับประธานสโมสรแล้วนะเว้ย ประธานกับมือขวา
โหด
ดูไอ้เฮียแม่งให้แต่การเฮียอะไรไว้กูเนี่ย
เหี้ย
ไอ้เฮียนี้กูยังไม่ตายเลยเนี่ย เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียนั่นรีบเออ เฮ้ยมันจะมันไม่ตายวะ
เหี้ย
มาสเล
เออ เหมือนว่า
โคตรเบียวอ่ะ
อ่ะแล้วซันเลกี่ตัววะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เราแพ้แน่ๆเลย แพ้ว่ะ บอด
หาแล้วก็เฮียไปไหนอีก ถ้าแม่งดาวทองมันเยอะ โอ้ยแล้วกราฟผมแม่งโคตรเยอะเลยพี่ อันดีๆทั้งนั้นเลย
เราแพ้เฉย
แล้วกูจะเล่นยังไงเนี่ย
จบไปก่อน
สิบโมงนี้
จักยังพอเล่นได้บอกว่า
ไม่มีไม่มี
ลืมไปเครื่องบักพีชไม่มีนี่